เพื่อนๆ เคยได้ยินเรื่องราวของหมาป่าที่เชื่องจนยอมกินอาหารจากมือคนบ้างไหม และถ้าผมบอกว่าความเป็นมิตรนั้นคือสาเหตุที่ทำให้มันเนี่ยต้องหายไปจากโลกตลอดกาลล่ะ นี่คือเรื่องจริงอันน่าเศร้าของหมาป่าหมู่เกาะฟอกแลนด์ ชื่อวิทยาศาสตร์ของมันคือ ลูซิไซออน ออสทราลิส หรือบางครั้งก็ถูกเรียกว่าวอลล่า ความเจ๋งของมันเนี่ยคือมันเป็นสัตว์เลื่อนลงบนบกเพียงชนิดเดียวที่อาศัยอยู่บนหมู่เกาะฟอกแลนด์ก่อนที่มนุษย์จะไปถึง ซึ่งนี่คือปริศนาข้อใหญ่นะครับว่ามันข้ามมหาสมุทรไปอยู่บนเกาะนั้นได้ไง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ชาลส์ดาร์วินเดินทางไปถึงเกาะแห่งนี้ และได้พบกับเจ้าหมาป่าพันธุ์นี้ด้วยตัวเอง เขาบันทึกไว้ว่ามันมีนิสัยอยากรู้อยากเห็น และไม่กลัวมนุษย์เลยแม้แต่น้อย มันมักจะเดินเข้ามาใกล้ๆค่ายพัก หรือแม้กระทั่งคาบของจากมือเข้าไป แต่ด้วยความฉลาดหลักแหลม ดาร์วินก็ได้ทำนายอนาคตของมันไว้อย่างน่าขนลุกว่า ในเวลาไม่นาน สัตว์ชนิดนี้ก็คงมีชะตากรรมเดียวกับนกโดโด นั่นคือการสูญพันธุ์ไปจากโลก และคำทำนายของเขาก็เป็นจริงนะครับ เมื่อชาวอังกฤษเข้าไปตั้งถิ่นฐานและทำฟาร์มแกะ พวกเขามองความไม่กลัวของเจ้าพวกวอลล่านี้เนี่ย คือสัญลักษณ์ของความดุร้ายและเป็นภัยต่อฝูงแกะ การกวาดล้างอย่างเป็นระบบจึงเริ่มต้นขึ้น มีการตั้งค่าหัวเพื่อล่าพวกมัน และด้วยความที่มันเนี่ยเชื่องและไว้ใจคน การล่าพวกมันเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ง่ายอย่างน่าใจหาย จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก หมาป่าหมู่เกาะฟอกแลนด์ตัวสุดท้ายก็ถูกสังหาร ปิดฉากสายพันธุ์ที่น่าทึ่งนี้ไปตลอดกาล ทุกวันนี้เราได้รู้คำตอบของปริศนานะครับว่าจากการศึกษา ดี เอ็น เอ พบว่าบรรพบุรุษของมันเนี่ยน่าจะเดินทางข้ามสะพานน้ำแข็งมายังเกาะแห่งนี้ในช่วงยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย และญาติที่ใกล้ชิดที่สุดของมันเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ นั่นคือหมาป่าแผงคอแห่งอเมริกาใต้หรือเมนวูฟนั่นเอง เรื่องราวของมันเนี่ยคือบทเรียนราคาแพงที่ย้ำเตือนเราว่าความเข้าใจผิดและความกลัวของมนุษย์ สามารถลบสิ่งมีชีวิตทั้งสายพันธุ์ให้หายไปจากประวัติศาสตร์ได้